ก็ไปลงทุนเกมยาน โอ้โหผ่านไปประมาณสิบห้าวันผมได้เงินมาห้าล้านเจ็ดอ่ะ มันจะดูช้าไปไหมสำหรับการรีวิวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของช่อง PRIMKUNG ช่องอื่นเนี่ยเขาทำกันไปแล้ว on air กันไปแล้วนะครับแต่ช่องผมเนี่ยเพิ่งจะมาทำผมอัดคลิปเนี่ยนะครับวันที่หนึ่ง มกราปีหกสี่ไอ้หกห้า ตลกไปเรื่อยผมเนี่ยจะมารีวิวนะครับตั้งแต่ต้นปีนะครับผมปีหกสี่จนถึงสิ้นปีว่าไอ้ปิมเนี่ย มันผ่านอะไรมาบ้าง ปีหกสี่เป็นปีที่สนุก สำหรับผมนะสนุกนะครับแล้วก็หาเงินได้เยอะมากแล้วก็เสียเงินเยอะมากเช่นเดียวกันนะครับทั้งหาได้เยอะแล้วก็เสียได้เยอะเสียในที่นี้เนี่ยนะครับผมเรื่องบ้านหนักๆจะไปทางเรื่องบ้านเลยคุณผู้ชมเรามาเริ่มรีวิวกันเลยไหมก่อนจะเริ่มรีวิวนะครับผมก็ไหนๆนี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่ผมถ่ายคลิปปีหกห้า กดไลค์หน่อยได้ไหมฮะ ขอแค่ไลค์ได้ไหมฮะขอบคุณมากครับผมไปปลายปีหกสามเนี่ยนะครับผมบอกกับตัวเองแล้วว่าเฮ้ยปิมปีหกสี่แม่งต้องเป็นปีที่มึงเก็บเงินว่ะมึงต้องเก็บเงินให้เยอะที่สุดเท่าที่มึงจะทำได้หาเงินเท่าไหร่เก็บทั้งหมดไม่ลงทุนไม่อะไรทั้งสิ้นหลายๆคนเนี่ยชวนผมไม่ซื้อบิตคอยเอาไว้ก็เพื่อนๆน้องๆคนรอบตัวเนี่ยก็แนะนำเยอะแต่ผมอ่ะเป็นคนที่ขี้ขลาดใช้คำนี้เลยนะกลัวในการลงทุนกลัวในการที่เอาเงินเนี่ยไปฝากไว้กับคนอื่นไปฝากไว้กับอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าฝากไว้กับธนาคารเนี่ยโอเคก็คือธนาคารไงเพราะฉะนั้นเนี่ยปีหกสี่ผมบอกกับตัวเองเลยว่าหลังจากจ่ายภาษีผมต้องมีเงินเก็บในบัญชีธนาคารเนี่ยห้าล้าน บอกกับตัวเองแบบนี้เลยต้องมีเงินเก็บให้ถึงห้าล้านนะเว้ยปิมเพราะว่าปลายปลายปีหกสามเนี่ยผมจ่ายค่าบ้านไปหลายล้านแล้วก็เหลือแค่งวดสุดท้ายนะครับผมมาจ่ายต้นปีหกสี่เนี่ยก็ประมาณ เก้าแสน ถึงหนึ่งล้านห้าราวๆนี้แหละก็จะจบในเรื่องบ้านก็หลายเรื่องครับต้นปีเนี่ยเป็นช่วงที่เหนื่อยที่สุดนะครับผมของยูทูบเบอร์นะครับเพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่ YouTube เนี่ยนะครับมันปรับอัลกอริทึมทุกปีครับเป็นอย่างนี้ทุกปีท่านผู้ชมยอดวิวนะครับผมยอดเงินนะครับที่ได้จาก YouTube จะลดแบบลดหน้าตกใจอ่ะมันจะหวบหัวปักดินเลย <laughs> ไม่รู้ว่าช่องอื่นสังเกตไหมแต่ว่าผมเนี่ยดูหลังบ้านตลอดนะครับมันจะมันจะหวบหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเหนื่อยช่วงต้นปีเนี่ยจะเป็นอะไรที่หัวเลี้ยวหัวต่อบางคนเนี่ยท้อใจนะครับผมยูทูบเบอร์หลายๆคนเนี่ยโอ้ยอดวิวตก ท้อใจหันหลังให้กับ YouTube ก็เยอะแต่ผมเนี่ยทำมาหลายปีแล้วก็เนี่ยมันจะเป็นช่วงนี้แหละช่วงมกรากุมภามีนาสามเดือนเนี้ยสามเดือนวัดใจเลยของยูทูบเบอร์นะครับผ่านช่วงต้นปีไปครับทำงานหนักมากเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่โควิดระบาดพอโควิดระบาดเนี่ยนะครับผมโรงเรียนหลายๆโรงเรียนเนี่ยก็ปิดนะครับเด็กๆไม่ได้ไปเรียนเนี่ยนะครับผมเนี่ยก็เลย active ตัวเองนะครับผมเราต้องทำคลิปให้บ่อยขึ้นให้เยอะขึ้นนะครับผมเพื่อที่จะเสิร์ฟให้กับน้องๆให้กับเพื่อนๆคนที่ดูช่อง PRIMKUNG ผมก็ทำงานหนักครับช่วงต้นปีหกสี่ทำงานหนักมากจนเลื่อนมาถึงช่วงกลางปีนะครับก็ทำมาเรื่อยๆนะทำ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 จนมาได้งาน Free Fire Free Fire เนี่ยนะครับเขาติดต่อมาจ้างผมนั่งดูคลิปไม่รู้ว่าเพื่อนๆจำได้ไหมนะครับเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ reaction ยาย่าที่มาเล่นบท action กันอะไรอย่างเงี้ยเออของ Free Fire คลิปนั้นแหละเป็นคลิปที่ผมเริ่มสนใจ Free Fire ผมเนี่ยกับ Free Fire เนี่ยเหมือนโลกคู่ขนานนะครับหลายๆคนขอเด็กๆขอกันเยอะนะครับพี่ปิมพี่ปิมลองเล่น Free Fire ไหมมันสนุกนะมันนั่นนี่นู่นนะอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากแต่ผมไม่เคยหันไปมองมันเลยถ้าของค่าย Garena เนี่ยผมก็เล่นอยู่แค่ Speed Drift เออถ้าย้อนกลับไปหลายๆปีหน่อยก็เล่น Speed Drifter อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ได้หันมามอง Free Fire พอช่วงกลางปีมีงานนั้นมาตัวเองก็เลยเริ่มสนใจ Free Fire นี่กูสนใจ Free Fire เพราะเพราะใครรู้ไหม จี เอ็ม อาร์โตไม่ใช่ยาย่านะ จี เอ็ม อาร์โตผมก็เลยมาเล่น Free Fire เล่นเปิดกล่องสุ่มนั่นนี่นู่นบอกก่อนนะฮะสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องนี้นะฮะ Free Fire ไม่เคยจ้างผมเล่นเกม Free Fire นะครับทุกคลิปที่ท่านผู้ชมได้ดูตลอดปีหกสี่เนี่ยนะครับผมถ่ายผมเองนะฮะ ผมไม่ได้ไปเป็น creator ของเขาไม่ได้เป็นอะไรนั่นคือผมคือผู้เล่นทั่วไปผมเหมือนเพื่อนๆเลยเป็นผู้เล่นทั่วไปเติมเงินแบบนั้นแบบนี้ว่ากันไปเล่น Free Fire ด้วยช่วงต้นเนี่ยต้องบอกว่ามันแปลกใหม่อันนั้นมาใหม่ไอ้นี่มาใหม่ดาบนั่นปืนนี่อะไรอย่างเงี้ยคือมันแปลกใหม่สำหรับเรามากๆช่วงกลางปีเนี่ยหูเป็นอะไรที่สนุกมากสนุกกับ Free Fire มากๆผมยอมรับเลยว่าผมตื่นมาผมเข้า Free Fire เลยแบบเฮ้ยมันมันอิ่มเอมจังเลยมันเฮ้ยเราได้ลุ้นว่าอันนั้นมาใหม่อันนี้มาใหม่อะไรอย่างนี้ติด Free Fire ครับยอมรับช่วงนั้นติดหนักมากนะครับแล้วบวกกับช่วงกลางปีเป็นช่วงที่เฮ้ย บ้านไม่เสร็จตอนนั้นปัญหาเรื่องบ้านเนี่ยมันมีตั้งแต่ต้นปีแล้วแต่คือมันมันหนักหนักจริงๆอ่ะช่วงกลางปีบ้านไม่เสร็จผมก็เลยต้องหาสปอนเซอร์ <laughs> The Hunt Shop ตอนนั้นเนี่ยได้คุยกับ The Hunt Shop พอดีเขาก็สนใจอยากจะมาเป็นสปอนเซอร์ช่องเรานะครับผมในคลิปวิดีโอ Free Fire ก็เลยโอเคจับมือกัน collab กันอะไรอย่างนี้ผมก็บอกเขาว่าเดี๋ยวผมจะโปรโมทให้ทุกคลิป Free Fire ผมจะโปรโมทให้เขาส่วนเขาก็จะสนับสนุนเรานะครับผมช่วงนั้นหนักเรื่องบ้านครับกลางปีเริ่มคุยว่าจะเอายังไงอะไรยังไงจน ประมาณเดือนแปดเดือนเก้าเนี่ยผมเริ่มเริ่มรู้แล้วว่าที่เหลือเนี่ยผมจะต้องออกเงินเองทุกอย่างผมต้องทำด้วยตัวเองนะครับก็จะเป็นช่วงนั้นบวกกับภาษีนะครับใครที่เปิดบริษัทเนี่ยน่าจะทราบนะครับผมช่วงกลางปีกับสิ้นปีเนี่ยโอ้โหภาษีแบบ คอหักเลยนะครับผมก็เปิดอีกบริษัทหนึ่งหลายๆท่านอาจจะไม่ทราบเนี่ยนะครับตอนนี้ผมมีสองบริษัทก็จะมีบริษัท PRIMKUNG และอีกบริษัทหนึ่งซึ่งไม่บอกนะครับก็ตอนนี้รายได้มันไม่ได้เยอะเท่ากลางปีก็กำลังจะปิดอีกบริษัทหนึ่งนะ <laughs> ประมาณนั้น นะครับก็เปิดอีกบริษัทหนึ่งนะครับผมบวกกับช่วงนั้นทำบ้านแล้วก็เคลียร์เรื่องภาษีกลางปีเยอะครับจ่ายเยอะไม่บอกตัวเลขแล้วกันเดี๋ยวเพื่อนๆจะตกใจหนักมากครับทุกครั้งที่ผมออกมาพูดเรื่องภาษีเนี่ยผมไม่ได้แบบอยากจะรำเลิกบุญคุณนะว่าเอ้ย กูเนี่ยจ่ายภาษีเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยผมแค่อยากจะแสดงจุดยืนว่าเฮ้ยเราจ่ายภาษีเพื่อให้คนกลุ่มหนึ่งเอาเงินภาษีเราไปใช้อะไรก็ไม่รู้มันมันไม่ได้กลับมาตอบแทนชาวบ้านหรือตัวเราเองด้วยซ้ำทุกนี้ผมฉีดวัคซีนผมต้องจ่ายเงินเองเลยทั้งที่ผมจ่ายภาษีปีหนึ่งเท่าไหร่เท่าไหร่บางครั้งมันจะมีความรู้สึกนึกคิดแบบนั้นคุณผู้ชม เข้าใจผมใช่ไหม ผ่านช่วงกลางปีมาครับผมติดเกมนะครับติด Free Fire นะครับเปิดอีกบริษัทหนึ่งนะครับผมแล้วก็เคลียร์ภาษีกลางปีแล้วก็ทำงานหนักหนักมากหนักกว่าช่วงต้นปีอีกนะครับหนักถึงขั้นที่ว่าไอโพมันไม่เคยบ่นเรื่องตัดคลิปอะจนมันเริ่มพูดแล้วว่า เออป๋าครับ ผมว่าเราหาช่างตัดต่อเพิ่มไหมอะไรเงี้ยหาได้ก็ดีนะครับหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรผมเนี่ยเป็นคนยึดติดกับคนมากท่านผู้ชมผมยึดติดกับสกายโพมากมากแบบกอไก่ล้านตัวเลยนี่ผมพูดให้มันรู้เลยนะมันเป็นคนตัดคลิปนี้ผมยึดติดมันมากผมจะ ไม่ยอมหาช่างตัดต่อเพิ่มกูขอจ้างมึงเนี่ยแต่ว่ากูจะจ่ายเงินเดือนมึงอะเท่ากับสองคนพอจะนึกภาพออกไหมผมกำลังจะเสนอเรื่องนี้ให้โพเว้ยโพมึงตัดคนเดียวแต่กูจะให้เงินเดือนมึงสองเท่าโอ้โหเงินในโพเยอะมากอะคุณผู้ชมแต่ แม่งมีวันหนึ่งเหตุการณ์แม่งเกิดขึ้นคือ โพแม่งไม่สบาย เออคนแม่งไม่ใช่เครื่องจักรนึกออกปะไอ้โพไม่สบายอาทิตย์นี้มันไม่สบายผมก็โอเคไม่เป็นไรก็ให้มันรักษาตัวเองไปคลิปก็ไม่ได้ตัดนะครับแต่ว่าด้วยช่องเราเนี่ยเราทำคลิปสต็อกผมมีคลิปสต็อกเนี่ยเป็นสิบคลิปนะในการปล่อยให้ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยเยอะนะครับอาทิตย์นี้ไอ้โพไม่สบายอาทิตย์หน้าไอ้โพติดสอบไอ้โพติดงานผมเลยมานั่งคิดว่าเฮ้ย ไม่ได้ว่ะการที่เรามีช่างตัดต่อคนเดียวเนี่ยกับช่องที่ต้อง on คลิปขนาดเนี้ยแม่งไม่ได้ผมยึดติดกับไอโพเกินไปผมก็เลยไปคุยกับรุ่นน้อยคนหนึ่งที่เป็นน้องในแก๊งกันเนี่ยสนิทกันมันชื่อโอมโอมเนี่ยเรียนเกี่ยวกับการตัดต่อผมไม่ได้สนใจเลยครับว่ามันจะเรียนอะไรมาหรือว่ายังไงถ้ามันจะมาตัดช่องPRIMKUNGมันต้องเรียนรู้กับไอโพเท่านั้นไอโพก็จะเป็นคนสอนแต่ด้วยคนที่มีพื้นฐานมาแล้วคุณผู้ชมนึกออกปะมาตัดเก่งเร็วมากมันตัดเข้าจังหวะผมไวมากเพียงไม่กี่เดือนหรือไม่กี่สัปดาห์เนี่ยคลิปวิดีโอมันเนี่ยแทบจะไม่ต้องแก้เลย on air เสิร์ฟให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยหลายๆคนอาจจะไม่ได้รู้สึกด้วยซ้ำว่าเราเนี่ยมีช่างตัดต่อสองคนบางคนยังคิดอยู่เลยว่าโพเป็นคนตัดคนเดียวแต่ไม่ใช่เพราะว่ากลิ่นอายมันมันคล้ายกันมากนะครับเรามาพูดถึงช่วงสิ้นปีโอ้โห สิ้นปีเนี่ยผมบอกว่านรกครับนรกสำหรับผมเลยเอาจริงๆมันก็ไม่นรกนั่นแหละผมมาหาเรื่องเองช่วงเดือนเก้าเดือนสิบเนี่ยผมก็ม่วนในการทำบ้านแล้วไม่รู้อีท่าไหนอยู่ๆเห็นเงินในบัญชีพอเริ่มมีขายเบนซ์ทิ้งซื้อพอร์ช ไอ้นี่มันแอคเกิน คนเราแม่งต้องมีสิ่งที่อยากได้อะคือสำหรับคนอื่นอะผมไม่รู้นะเขาพูดยังไงนะว่าโอ้ซื้อรถมาแล้วว่างเปล่ารู้สึกว่าชีวิตนี้มันมัน มันไม่รู้จะอยากได้อะไรแล้วอย่างเงี้ยแต่ใช้กับกูไม่ได้ฮะเพราะกูต้องผ่อนรถฮะ <laughs> Porsche Taycan เนี่ยนะครับเป็นรถที่ ผมมองทุกครั้งผมมีความสุขอะอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกเหมือนกันท่านผู้ชมมันมีความสุขมากทั้งภูมิใจทั้งมันอะไรหลายๆอย่างมันอบอวลไปหมดเลยนะครับพอช่วงสิ้นปีเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ผมเริ่มรู้จักกับคริปโตนั่นนี่นู่นมันเริ่มเรื่องจากไอ้ปิมเนี่ยมันไปเปิดหน้าแฟนเพจหนึ่งเจอว่าบิตคอยน์มันราคาสองล้านผมแบบเฮ้ย ผมรู้จักกับบิตคอยน์ตั้งแต่บิตคอยน์แสนเดียวท่านผู้ชมมีคนบอกให้ปิม มึงเก็บเงินซื้อบิตคอยน์ไว้ก็ดีนะซื้อสักเหรียญสองเหรียญช่วงนั้นแสนหนึ่งไม่อะไร มึงจะเอาเงินบาทเนี่ยแบงค์พันเนี่ยไปซื้อเหรียญในดิจิตอลเหรียญหาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมึงซื้อมาทำบ้าอะไรตอนนั้นผมก็คิดแบบนั้นแต่ผมกลับมาดูมันอีกทีเชี่ย บิตคอยน์แม่งสองล้าน มึงทำเป็นเล่น มึงบ้าวะเนี่ยบิตคอยน์สองล้านไอ้ปิมถ้ามึงซื้อวันนั้นแสนหนึ่งมึงได้เงินสองล้านแล้วนะเว้ยคือไม่เป็นความรู้สึกแบบนั้นเลยผมก็เลย ซื้อบิตคอยน์ เล็กๆน้อยๆเปิดด้วยความไม่รู้อะไรเลยถามน้องในแก๊งเฮ้ยมันซื้อยังไงวะซื้อไปสองแสนเอาเงินบาทเนี่ยซื้อเลยแม่งใจเต้นๆตุบๆเปิดหน้าจอดูทุกวิอ่ะผ่านไปอาทิตย์หนึ่งไอ้สองแสนผมอะไม่กลายเป็นสองแสนสามหมื่นเฮ้ย อาทิตย์เดียวผมได้เงินฟรีๆมาสามหมื่นคือตอนนั้นเป็นขาขึ้นของบิตคอยครับผมถอน ผมถอนถอนเลยคือผมกลัว ผมกลัวคือเรารู้ว่ามันมีขึ้นก็ต้องมีลงกลัวด้วยความปอดแหก ถอนผมถอนบิตคอยออกเป็นเงินบาทผมได้กำไรสามหมื่นแบบแบบที่คนเล่นไม่เป็นนะคนโง่ๆแบบ หลังจากนั้นนะครับก็เริ่มมีคนให้รู้จักกับพวก เอ็น เอฟ ที เอ็น เอฟ ที เนี่ยนะครับผมเรียกว่าไม่คือแชร์ลูกโซ่ผมใช้คำนี้ <laughs> ก็มีรุ่นพี่เนี่ยนะครับมาแนะนำว่าเออปิมลองมาทำความรู้จักกับ เอ็น เอฟ ที ไหมอะไรเงี้ยผมก็ตอนแรกก็กลัว นะครับแต่ก็นึกถึงภาพตอนที่แม่งได้เงิน สามหมื่น จากบิตคอยน์วันนั้นนะตอนแรกอะตั้งใจจะลง สามแสน ก็เลยไปนั่งศึกษานั่งดูระบบเฮ้ย เชี่ยไม่ ที่ไม่เป็นไปได้นี่นะมันเป็นไปได้ในความรู้สึกผมมันคือเป็นไปได้ก็เลยไปคุยกับรุ่นพี่คนนี้พี่ถ้าผมจะลงล้านหนึ่งโอ้โหตอนนั้นบอกกับตัวเองเลยคิดอะไรอยู่เนี่ย <laughs> พี่ถ้าผมจะลงล้านหนึ่งอะพี่แนะนำเป็นอะไรปิมล้านหนึ่งแม่งไม่พอณวินาทีนั้นนะล้านหนึ่งอะมันไม่พอปิมคือถามว่าล้านหนึ่งได้ไหมปิมได้เว้ยแต่ปิมต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้แม่งวุ่นวายมากพี่ พี่เปิดลงทุนไหมเดี๋ยวผมเอาเงินล้านหนึ่งเนี่ยคือคนนี้เขาค่อนข้างมีชื่อเสียงนะคุณผู้ชมนะในโลก YouTube เดี๋ยวผมให้เงินพี่ล้านหนึ่งแล้วผมขอเงินปันผลได้ไหมเป็นรายอาทิตย์เป็นรายเดือนอารมณ์ประมาณเหมือนแบบฝากเขาลงทุนเขาก็แนะนำคนคนหนึ่งไปเป็นตัวใหญ่ของวงการผมก็ฝากเงินไว้ที่เขาห้าแสนครั้งแรกห้าแสนแบบโอนไปเลยห้าแสนผ่านไปหนึ่งวันครับเขาโอนเงินมาให้ผมหนึ่งหมื่นเฮ้ย ตกใจเลยพี่โอนมาให้ผมทำอะไรครับหมื่นหนึ่งอ๋อปันผลครับ อันนี้ของปิมนะหมื่นหนึ่งไอ้เหี้ยเราโลภดิ เราโลภดิเฮ้ยห้าแสนเงินปันผลหมื่นหนึ่งพี่ครับผมขอเพิ่มอีกห้าแสนผมโอนเพิ่มอีกห้าแสนครับวันต่อมาผมได้สองหมื่นห้า เฮ้ยกูถามจริงมึงเยอะไปเปล่าฟังมาขนาดนี้ท่านผู้ชมคงคิดแล้วไอ้ปิม เดี๋ยวมึงก็จะลงไปเรื่อยๆแล้วมึงก็จะโดนเขาโกงผิด ผมไม่ลงเพิ่มครับผมปล่อยล้านหนึ่งไว้ประมาณสามวันสี่วันหรืออาทิตย์หนึ่งผมจำไม่ได้ผมได้เงินปันผลมันหลายแสนมากแล้วผมบอกเขาเลยพี่ครับผมขอเงินผมคืน ได้ครับปิมเขาโอนเงินคืนมาให้ผมหนึ่งล้านครับที่ผมลงทุนไปผมได้กำไรอ่ะสองสามแสนมั้งคุณผู้ชมจากล้านหนึ่งที่ผมไม่ลงทุนใช้เวลาแค่เจ็ดวันผมมานั่งนึกกับตัวเองเลยไอ้ปิมทำไมเขาถึงให้มึงได้แสดงว่าเขาเอาเงินมึงไปลงทุน และเขาได้เงินเยอะกว่าที่เขาเอามาปันผลให้กับมึง แน่นอนดิเขาต้องหาเงินได้เยอะกว่าดิไม่งั้นเขาจะเอาเงินที่ไหนมาให้ผมถูกไหม ผมเลยไปนั่งศึกษาจริงจัง ผมก็เลยป้งโทรหาอันนั้นเป็ด เป็ดลงทุนกันลงทุนอะไรพี่ชายอย่างนี้อย่างนี้บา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 ถ้าเป็ดไม่ลงไม่เป็นไรนะแต่ผมลงคนเดียวตอนนั้นไปคุยเรื่องสัญญาพอสไปแล้วโอนเงินมัดจำไปแล้วแต่ยังไม่โอนเงินดาวมีเงินอยู่ในบัญชีเนี่ยเงินเก็บมาทั้งปีประมาณเจ็ดล้านนี่ก็เก็บมาทั้งปีเลยนะพี่ผมเอาด้วยพี่ชายเราออกกันคนละครึ่งเลยพี่ชายเป็ดเอาด้วยผมกดเงินออกมาสามล้านสองแสนบาท หุ้นกับเป็ดอันนั้นเป็ดนะคุณผู้ชมหุ้นกันปึ้ง ลงทุน เหรียญแม่งขึ้นเหรียญที่ผมลงทุนมาแม่งขึ้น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 แม่งขึ้นแบบเป็นกราฟเลยแม่งขึ้นแบบ เฮ้ยแม่งขึ้นอะไรขนาดนี้เนี่ยแม่งขึ้นอย่างนี้เลยอะขึ้นทุกวันอะผมกับเป็ดเล่น เอ็น เอฟ ที เกมเนี้ย สองอาทิตย์ ผมได้เงินมาคนละห้าล้านอะ ท่านผู้ชมฟังไม่ผิดครับผมได้เงินกันมาคนละห้าล้าน มองย้อนกลับไปยังตกใจตัวเองนะแล้วผมก็เอาเงินเก็บผมมาได้มาแล้วห้าล้านเป็ดชวนไปลงอีกเกมหนึ่งเป็นเกมที่หลายๆคนน่าจะรู้จัก King Sawyer อะไรอย่างเงี้ยที่เขาทำคลิปออกมาพูดกันเป็นเกมยานแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปลงทุนกันหู ใช้คำว่า all in เลยมีเท่าไหร่ใส่หมดแม็กก็คือเงินจากกำไรตรงนี้บวกทุนสามล้านสองนะลงแม็ก แต่ผมเนี่ยเป็นคนขี้กลัวผมกับเป็ดเนี่ยนิสัยต่างกันคือเป็ดเป็นคนแบบ ใจถึง แต่ผมเนี่ยเป็นคนขี้กลัว ทำไงดีวะผมเอาเงินล้านหนึ่งออกมาเป็นเงินบาทก่อนเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยจะต้องทำบ้านและจะต้องจ่ายค่าช่างค่าของเองแล้วผมไม่มีเงินผมก็เลยเอาเงินล้านหนึ่งออกมาก่อนเอามาทำบ้านเอามาจ่ายช่างนั่นนี่นู่นเท่ากับตอนนี้ผมมีเงินในระบบเนี่ยประมาณสองล้านสองถูกไหมครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมตามทันนะนะก็ไปลงทุนเกมยาน โอ้โห ผ่านไปประมาณสิบห้าวันผมได้เงินมาห้าล้านเจ็ดอะ ห้าล้านเจ็ดแสน ท่านผู้ชมฟังไม่ผิดครับผมได้เงินมาห้าล้านเจ็ดแสนบาทในขณะที่ผมยังมียานอยู่อะถ้ายานผมขายหมดอะผมได้ค่ายานอีกห้าล้านอะยานบวกกับเงิน นี่สิบกว่าล้านแล้วนะไอ้ปิม จะเป็นมหาเศรษฐีดูไบแล้วนะยานเนี่ยก็ยังไม่ขายก็ยังตีทำเงินอยู่โลภก็เลยเอาเงินห้าล้านเจ็ดเนี่ยกลับมาเกมแรกไอ้เกมที่ทำเงินให้กับเราเกมแรกของเราเลยเพราะเรารู้สึกว่า เฮ้ยเรารักมันเราจะกลับมาลงทุนกับมันและจะรวยไปกับมันอีกครั้งหนึ่งโลกสวยคุยกับเป็ดเป็ด comeback ไหมเพื่อนจัดไปพี่ชายเป็ดมาผม มีแบงค์เอ็ดวิน <laughs> พูดแล้วอยากร้องไห้ดอกนี้ <laughs> มีแบงค์เอ็ดวินมีไอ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 เอสปุ้งรอบนี้เราจัดหนักกันมากครับสี่คนเนี่ยหุ้นกันเนี่ยประมาณโห เกือบยี่สิบล้านนะท่านผู้ชมยี่สิบล้านบาทนะที่ท่านผู้ชมฟังอยู่เนี่ยเรา หวัง นะครับว่าเราจะหาเงินได้ต่อวันเนี่ยวันละประมาณ สองสาม ล้านมันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้นะคุณผู้ชมสิ่งที่พวกผมพูดกันอยู่เนี่ยนะครับแต่มันไม่เป็นแบบนั้นพอผมไปลงทุนกันเนี่ยกราฟแม่งลง แม่งลงเหวเลย ด้วยความที่มือเติบ เงินมันมาไวไปไวกราฟแม่งลง ลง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 ทุกวันคุยกันแล้วเฮ้ยเอาไงดีวะ เป็ดเอาไงดีวะตัดจบก่อน <laughs> ไปเจอกัน part สอง เรื่องเล่าสนุกสนุกอย่างนี้คุณจะมาดูแค่ part เดียวคุณไม่เบื่อหรือไงไปดู part สองรับประกัน มันเชียวละคุณ <laughs> กดไลค์ด้วย ขอบคุณมากครับ